วันนี้เราจะมาทานอาหารกันที่
บ้านวัชราชัย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตรงนี้คือบรรยากาศภายในร้านนะครับ จะเป็นส่วนของบ้านทรงไทยนะครับผม เป็นบรรยากาศโดยรอบ
วันนี้เรามาทานที่บ้านวัชราชัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นร้านอาหาร feel แบบว่าอยู่ริมแม่น้ำด้วย
พวกเราจะมานั่งทานกันตรงในส่วนของริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
นี่
ถึงถึงถึงตรงอันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ ไอ้กลมๆอาจจะเหมือนไส้ขาวๆอะ ข้างล่างเป็นไส้ ไม่ร้อนคือ
หึ
ขาวอะ
อะไร ต้องลอง search
จ้าที่ที่ตรงที่พี่โน้ตเหรอคะ
สั่งอะไรอ่ะ
เอองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเมย์ลองดูว่าจะยังไงกันเนาะถ้าถ้าแบบว่าได้แวะไปเดี๋ยวอาจจะทักหาพี่โน้ตอีกทีหนึงตอนนี้เพิ่งมาถึงร้านข้าวค่ะวันนี้เมย์งงเยอะอยู่
พี่ปาสั่งอะไรบ้างปะ
ยังไม่ได้สั่งเลย
งงมากเออแล้วหนู
ก็เมนู
เอา
อะไปโผล่หน้าโรงเรียนอะไร
ยอดนิยมจะอยู่ตรงนี้นะ
ไหน
สักอย่างหนึ่งแล้วเขาจอด
ซิกเนเหรอ
ต้มโคล้งปลาสลิดใบมะขามอ่อนต้มยำกุ้งชูชีปลาเนื้ออ่อนแกงเนื้อกุ้ง
พี่ไปตามรถเอ่อที่โรงเรียนอะไรก็ไม่รู้อะแล้วแบบเขาจอดกันสามเลนจ้างงไปเลยจ้ะ
อ่าหมดนั่นละ
อ่ะน้ำพริกกินน้ำพริกอะไรกันอ่ะ
ที่วัดคนเยอะค่ะเยอะเลยคือแถวยาวไปจนถึงตู้อะคือ
น้ำพริกมะม่วงน้ำพริกกุ้ง
แต่
คนมาเติม
เสียบ
เอา
เรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ทอดมันกุ้งละหนึ่ง
เออพรุ่งนี้อาจจะแบบว่า
ทอดมันกุ้งค่ะ
พี่รู้พี่ตั้มมากี่โมงอะคะ
พี่ปากินน้ำพริกอะไรเหรออืม
อ๋อ ถ้าไม่งั้นก็เนี่ยหนูว่ารอบบ่ายแล้วกันมันสะดวกไม่ได้รอก็คือพอแบบว่า
กะปิคั่วกินเป็นปะ
ไม่ไม่ไม่กินไม่เป็น
เช้าเราถึงที่โน้ตเสร็จก็เลยไปนั่งกินขนมกันไปแวะ
ไม่กินกะปิฮะ
<laughs> ไม่กินพี่ปลาเดาก็ได้
ซื้อผลไม้ แล้วก็ต่อแถวแป๊บนึงแต่ว่าไม่ได้ต้องไปนั่งรอรอให้ทันแบบจัดเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เวลานิดหน่อย
คือกัน
ได้จ้างั้นเดี๋ยวยังไงโทรหานะจ๊ะ
หรือว่าปลาทับทิมอะ
นี่บอกว่าชวนไปนี่ชวนไปให้อาหารปลาถ้าเราได้แวะไปนะถ้าเราไปหาแก เสาร์อาทิตย์ห่อหมกปลาช่อนกินปะ
ต้ม ต้มเอาโต๊ะมันมีต้มโคล้งปลาสลิดใบมะขาม ต้มยำกุ้งชูชีเอาต้มอะไร ต้มโคล้งปลาสลิดกินปะเอาต้มโคล้งปลาสลิดใบมะขามอ่อน เป็นเมนูยอดนิยม แล้วก็น้องกิดสั่งอะไรนะเมื่อกี้ต้มยำกุ้งไปหนึ่ง
ทอดมันกุ้ง
เอ้ยต้มยำกุ้งว่ะทอดมันกุ้ง
ปลาทับทิมเราเป็นอะไรอ่ะ มันจะมีสามรส กระเทียมพริกไทยสมุนไพร หรือว่าผัดเปรี้ยวหวาน พี่ปาเลือก
ได้หมดอะเอาอะไรก็ได้
พี่เมย์เอาอะไร เอาสามรสไหมหรือว่าสมุนไพรหรือกระเทียม
อันนี้ใช่ป่ะอันนี้ป่ะ
อันนั้นน่าจะสมุนไพร
เป็นทอดใช่ไหมคะสมุนไพร ปลาทับทิมแนะนำอะไรนะที่กินแบบที่ ถ้าเป็นทอดสมุนไพรก็ออกค่ะแล้วก็ถ้าเป็นสามรส สมุนไพร
สมุนไพรกินได้เนาะ
สมุนไพรค่ะ
ได้เนาะ
อยากกินผัด
เอาดิ
เนี่ยค่ะ ผัดพริกขิง ปลาช่อนปลาช่อนทอดโบราณ
นี่เรามีต้ม
บรรยากาศนิ่ง
มีต้ม
เอามีต้มโคล้ง
ต้มโคล้ง
มีปลา
ปลาผัดพริกขิงหนึ่งปลาช่อนหนึ่งสามละ
แล้วก็
ต้มยำกุ้งทอดต้มมันกุ้งยะทอดมันกุ้งน้องกีดโอ้ย
ข้าวเปล่า
ข้าวเปล่า
ข้าวเปล่าโถ จีนน้ำ
เอาอะไรเปล่า
ยังยังมีมีเอาใช่
เอา
ๆอ๋อใช่ เราต้องไปอีกร้านหนึ่งนี่
เนี่ย กุ้งผัดน้ำพริกเผา
เคยกินเหรอ
กล่องเอาอะไร
เอาไหม
มา
กุ้งผัดน้ำพริกเผาอีกอันหนึ่งแล้วก็
ติด
เราสั่งข้าวเป็นโถหรือว่าข้าวเป็นจาน
ค่ะ
โถใช่ป่ะโอ้
เธออยากกล้าเธอกล้าสั่งเป็นจานเหรอ โถหนึ่งจะพอหรือเปล่าเธอกินคนเดียว
เธอก็โถของเราสิ
กินนิดเดียว
อ๋อน้องกีดจะเอาข้าวโถหนึ่งเหรอคนเดียว
เมื่อกี้จะกินนิดเดียวเลย
เออเมื่อกี้ทำไมกินน้อยอ่ะไม่ไม่ชอบเบเกอรี่หรือเปล่า
ไม่ค่อยอร่อย
ไม่ค่อยอย่างเงี้ยชอบกินเอาบรรยากาศเนี่ย
กี่อย่างแล้วคะ
น้
ไม่ใช่ปลาจะ
ไหน
บนหัวเรือเมื่อกี้ปลาน้อยเนี่ยเนี่ยปลาอยู่เนี่ย
อ๋อยน้อง
ำ
เก่ง
อันนี้วัดอะไรนะ เมื่อกี้วัดที่ผ่านมาคืออะไรนะ
เจดีย์ศรีสุริโยไทย
ใช่เหรอ
ใช่
แต่ร้านนี้ไม่มีคนเลย ร้านนี้ไม่มีคนเลย
แต่ร้านนั้นดู
อืม ไม่ไอ้ที่ไม่มีน้ำตาลมีงั้นเอาโค้กโค้กมีคนเล็กคนใหญ่
เอาขวดเอาโค้กด้วย
กดใหญ่ไปเลย
โคโค
ไปเลยสี่คน
เอา งั้นเอาขวดใหญ่เลยค่ะ
ไม่น้ำเปล่าไม่เอาแล้วค่ะ
มา
รู้หมดเลยเนี่ย
อะไร
หมดเลย
เอาเหรอ
เออ
เอาขอขอน้ำเปล่าเล็ก
โค
ตกใจโอเคจำได้แต่เขาทำอันนี้น่ารักดีนะของดูดีเชียว
หมดแล้วว่าของน้องจ่าหอมอ่ะ
อ๋อจ้าจ้า
จายา
แล้วขนมน้องก็ได้อยู่นะ
ขนมไม่เคยกิน
น้องอะไรนะยาย่านะ
พี่เมย์ถือมาไหม
มันหล่นเธอ
อ๋อตอนแรกอีกก็ว่าเฮ้ยกระเป๋าหายไปไหน
เออกำลังจะอยู่นี่มันหล่น
กระเป๋าหายไปไหน เฮ้ยไม่เป็นไรเอาไว้ที่นี่ก็ได้
พี่เมย์ไม่ต้องเอาจะวางนี่ใกล้ๆเราเราจะวางสองใบเหรอ
แต่ร้านนี้ไม่มีของเลยอะไม่มีคนเลยอะ
เค้กอะไรที่มันน่าจะอยู่แนวนี้นะ
เรามาชมวิวนะครับ <coughs> บรรยากาศภายในร้านคือเหมือน feel เป็นบ้านทรงไทยเนาะ แล้วก็เป็นร้านอาหารริมน้ำ
เพราะว่ามันเป็นแบบ เยอะเกิน
สวยลงตอนบายขอบคุณ
ค่ะได้
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ไม่ถ่ายแล้วพี่ปาเอาเลยพี่ปาตักเลย
อันนี้อะไรที่อันนั้นบ้าง
น้ำพริกเผาอุ้ย
เหมือนเหมือน
พี่ปาไม่ต้องตักให้ต่อ
ไม่กินปลา
ไม่กินต้มโคล้งเหรอ ลองชิมไหม
เอ้า
เผื่อชอบ
ไม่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 เดี๋ยว
เผ็ดได้ไหม
เดี๋ยวจะกินอันนี้
น้ำได้ไหม
ไม่เป็นไร
ไม่กิน
ไม่เอาเลย
คือไม่กินอันนี้
จริงๆ
ไม่กินต้มโคล้งใช่ไหม
เฮ้ย
หรือว่าไม่
ตองเอาต้อง
ไม่ค่อยชอบ
กินต้ม
ไม่แหกแหกแหก
ปูอยู่แล้วปะ ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่เคย ปลา
เออ
ไม่เอาวางไว้ตรงนี้เออเดี๋ยวนี้ขยับได้ อ้า
น้ำจิ้มสูตรแบบ
โอ้ my god
ปลาดูกรอบเนาะ
อืม
นี่มีสายใหม่ของพี่เมย์อีกแล้ว
อุ๊บ
<laughs>
ตะไคร้ทอด
ส่องดูตื่นแล้วนะตอนเนี้ย
ตอนเช้านี่คือเหี่ยวแล้วอะ
ได้ละ
ไม่พี่ปาคือแบบร่างกายตื่นนะแต่ตาที่แบบ
มันโอเวอร์ไปแล้วอะเออ
ตาหลับนะแต่พูดได้ แต่หนังตาคือตกแล้วอะ
อันนี้คือแบบ just start ใช่ไหมของต่องอะ น้ำจิ้มดูโบราณมาก
จริงเหรอ
เนี่ยอ่ะ
อันนี้ของปลา
น้ำจิ้มดู
ทอดอะไรนะมันก็เหมือน
เออผัดขิงดูนัว
ผัดขิงปลาทอด
ผัดพริกขิงว่ะ
อืมอืม
อืม
อ่ะชิ
เออคือ
ปลาพริก
เหมือนใส่
เดี๋ยวดูดิ
น้ำส้มสายชู
อ๋อเหรอ
เออน้ำจิ้มรสชาติของเขาดูแปลก
ใสเหรอ
ๆขุ่น ปกติมันต้องใสๆอืมบ๊วยจริงๆบ๊วยจริงเลย
แต่ว่าไอ้ ทุเรียนมันกรอบถ้ากินทุเรียนเยอะๆต้องกินมังคุด
อร่อยไหม
มาจากปะ
ทุเรียนมัน
ได้ปะ มันกรอบอยู่ใช่ปะ
นี่ให้ดู เด้ง
พี่ปาได้กินของพี่ปายังนัวๆปะ
ๆอืม
ไหนกินสิ
พี่เมย์ไม่ปลาทอดมันกุ้ง
ปลา
ดี
อ๋อแต่แต่ทุกอย่างเขาใส่ใบตองหมดเลยเนาะ
ปลาเหมือนจะกรอบเลยอ่ะไหนขอชิมก่อน
ทอดมันกุ้งเด้งมาก
แต่จริงพี่ปาชอบกินปลาสลิด
ปลาสลิดเหรอ
บอกครั้งที่แล้วก็กินปลาสลิด
จำได้ว่าครั้งที่แล้วกินปลาสลิดจำได้
วันนี้อร่อยมากนะครับ กลับแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์มากันได้นะครับ